เปิดไอ้เนี่ยนะ ซื้อ ซื้อพันธุ์พันธุ์ผักมาจาก ลาซาด้า แล้วก็มาลองปลูกดูนี่คือการทดลองปลูกครั้งแรกของช่องอยากลองทำดูนะคะ ดูการทดลองปลูกของเราไม่เคยปลูกผักเลย ไม่เคยปลูกผักเลยก็ยังมาทดลองปลูกดู ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะออกมาหรือเปล่า ที่เราปลูกพรุ่งนี้เมื่อเช้าเพิ่งเอาลงก็คือต้นถั่วถั่วไร้ถั่วไร้ข้าง แล้วก็ตัวนี้ก็คือข้าวโพดทับทิมสยาม แล้วก็ทุเรียนทุเรียนสั่งมาสามต้น ตายไปแล้วหนึ่งต้น เหลือสองต้น ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า คือการอยากลองทำอยากลองทำเพราะว่าอยากลองทำทุกอย่างทั้งช่อง YouTube แล้วก็ของที่เอามาปลูกแล้วก็ลองทำดู เออก็มีอะไรไงนี่ไงมีพระเอกมาเลยนะพระเอก ไม่รู้จะทำให้พังหรือเปล่านี่ดูซิพระเอกมา ก็ลองดูนะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะลองทำแล้วก็ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมแล้วยังไงคลิปต่อไปจะยาวกว่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยไม่รู้จะอัพโหลดลงหรือเปล่าทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ